ก่อนอื่นเราก็จะหั่นนะครับ ติดเนื้อหน่อยหนึ่ง ย่างกินครับ ย่างแจ่ม แซ่บๆนะครับนี่ เลี้ยงไว้ครับ ครับ เหยียบเกลือพอไม่ต้องใส่อย่างอื่น ครับสูตรผมอ่ะ อันนี้สุกอยู่ ไทยๆนะ ร่มเย็นดีครับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับ นี่ออกมาพื้นที่ครับ ย่างพงนมตัวบ้าเนี่ย ครับย่าง พวกนม เยอะ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้แซ่บ บ่ทันกินกับแซ่บอยู่ครับ นะครับพี่น้องป้องไปสุขูสุขคนครับ ทางไก่ทางไก่ทั่วโลกครับ เป็นห่วงสุขภาพกันทุกคนนะครับตัวนี้ก็เลยมาย่างกินสุกๆกันหน่อยครับ พี่น้องป้องไปกับสิบ่ นับหนุนให้กินดิบเท่าใดครับ แต่ว่าก็มีแนวมาแก่ข้าวอยู่ คือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ออกมา มาตั้งยังบัดครับ อร่อยครับ มายามพี่น้อง เก่า ปั๊บ ขาดไปเลยครับ ผู้เบาไทยบ้าน มาครับบรรยากาศนี่ก็สาครับปลาอยู่นี่ก็ นี่อยู่ อีกก้อยปลากินยังมืออยู่ครับข้างมีแต่ถึงนะครับ มาครับบรรยากาศตรงไหนตรงนะ ก็หวานเดี๋ยว เป็นไงแก้ว สมด้วย นี่ครับ นี่ครับหนาอยู่ หั่นกัน มาพี่น้องมาบัดเนี่ย จึ๊บ ผักก็มีอยู่ครับแต่ว่าบ่เห็น อยู่ข้างๆนี่แหละ ชิมดู ยำง่ายนุ่มหอม สุดยอด แซ่บ ปัน บ้า ยำนมนี่มันแซ่บอะไรอ่ะ นี่ก็ปิ้งกำลังสุกครับเนี่ย นี่ครับ เห็นบ่ ตอนยังไงเลย แซ่บๆ เอาจากสองปิก กดที่ นะครับสำหรับเบ้าโลซาก็สิไปหาเพิ่นคือเก่านั่นแหละครับบ่ถิ่มบ่ปาเพิ่นดอกแต่ว่ามื้อใดเพิ่นเมาครับก็สิ ถ้าควบคุมเจ้าของบ่ได้ มันบ่สวยงามก็สินั่นนะครับเบิ่งไปตามสถานการณ์ครับแล้วผมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ก็สิไปหากันอยู่ล่ะครับก็สินอกจากเราสิเอาเรานั่งซื่อๆก็ได้ดอกจี้ เดี๋ยวแสบครับแสบเนี่ย เหยียบเมียนบ้อน จุงไว้เนาะ โอ้ นี่ครับ กูดใส่น้ำเท่ครับกูด นี่บกูดด้วยครับนี่หอมๆ จริงๆมะกรูดนี่สมแซ่บกว่าบักนาวเลยครับ สม หวานกว่าถ้ากินกับไอ้ น้ำปลานาผม มาพี่น้องมา ทางไก่ทางไก่ อยู่ ทั่วโลกครับยินดีต้อนรับ ทุกท่านครับ มัน จังใหม่จวดจวดบ่ กินท่านบ่บัด อย่างไปน้ำ อุ้ย เอาหอนมาซอย พี่น้องกิน แต่แพงมีอย่างปันกันกินจะปันกินกันครับ บ่พอสิรวยหรอกพี่ ครับ นี่ มาแล้วครับ นมหมู ห่อนได้ครับ เดี๋ยวผมลงใส่ซ่อนจิกเอา โอ้บ่ถูกบนไหนตุน อันนี้สุกอยู่ ไทยๆนะ นะครับยำเข้ามาไก่ก่อน ไก่พด เอา ทำนี่แหละครับนี่ ตูดให้กันกินเลย เห็นไปเลย วางกุ๊บ อย่าง มันห่อนไป ท่านซอยเสียมันนั่นตัว มันไหนมันเย็นก่อนครับ นี่ครับ กรอบนอกนุ่มใน สงกรานต์ปีนี้ เลื่อนนะครับเด้อ แต่ว่าก็ สังสรรค์ในหมู่ญาติเอาครับ เลื่อนไป ทางคณะรัฐมนตรีมัน จนเห็นชอบว่า ไม่หยุดนะครับ สงกรานต์ไม่หยุดคือทำงานปกติเดี๋ยวจะหาวันหยุดให้อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับ เตรียมพี่น้องเตรียมกลับบ้านกับซอง เจ้าเขาก็ ไปทำบุญตามประเพณีคือเก่าแหละครับ คือว่าเป็น บุญคือเก่าครับ ให้พี่น้องปลอดภัยจากโรคภัยทุกสิ่งทุกอย่างครับ สถานการณ์ถ้า มันบ่รุนแรงผมก็สิ กินไปอยู่ครับ กินไปอยู่ถ้ามันรุนแรงก็สิเซากิน รับดิบนะครับ หากินหมกม่วงกิน ต้มไก่กิน ตำส้มตำเสียวไปนะครับ พงน้ำหมูเนี่ย ย่าง ข้าวยี่หลี นี่ครับ ลองมือครับ กินสุกๆได้ช่วงนี้ครับ นะ ควรกรุบเลยครับเอาแบบ ฮ้อนๆเลยครับ บ่หยาบ ไฟ ยำนิ่มดี สบายเขียวครับบ่เสียวฟัน ครับบ่เสียวเขียวครับ เกินคาด แซ่บเกินคาด พูดนะครับ นี่เลยมันเป็นแซ่บแท้กินฮอด พี่น้องปองไปได้บ่เนี่ย เดี๋ยวครับ ว่า กินนี่มันเข้ากับแซ่บ กินกับแจ่มกับแซ่บครับนี่ พวกน้ำหมูนี่ ผมใส่เกลือ กับผงชูรส ทำมันกินมันเขาเล่น เขาดีนะ เบิ่งข่าวว่าพี่น้อง โรคระบาด ประเทศใดเขาปิดเมืองกันเบิดแล้วเขาย่านโรค เหลือแต่ประเทศไทยนี่แหละบ่ทันปิด <laughs> พี่น้องระวังตัวนะครับ เป็นห่วงสุขภาพด้วยกันส่วนผมก็ดี พยายามกินสุกไว้ครับ ต่อไปนี้ครับหลังจากนี้ต่อไปก็จะกินสุกนะครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่ผมต้องกินสุกนะครับ ครับ ได้หน้าจะทำให้สุกก่อนค่อยกินนะครับ แต่ว่าก็บ่ถิ่มหรอกครับ หนอกทั่วไป เอาหอมกับไม่รู้เลย มดกินผักก่อน มันผักบ่ได้ มันเราอิ่มมันผักอ่ะ ใช่ล่ะ มาอีกหน่อยดู พี่น้องปองไป ครับ นี่ครับ ฮ้อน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  ฮ้อนฮ้อนฮ้อน นอนบ่หลับนอนบ่หลับ ใส่ซ้อนตัวนี้กีบไปครับ มันฮ้อนครับ ปึ๊บ ฮะบาทที่นี่ สุดแซ่บ ว่ามันตับหมูนี่แหละ นุ่มดี กินของเขาเลยก็แซ่บ ยังว่าแซ่บกับแซ่บเนี่ย แซ่บแท้แซ่บแท้ที สองชิ้นนี้จงไปถ่ายพี่น้องนะครับ กินร้อนๆมันแซ่บแต่ว่าถ้าเย็นเนี่ยจะเป็นอีกอย่างหนึ่งหรอผมว่าครับ ยังกับสร้างถ้ามันร้อนมันแซ่บเบิดล่ะ นอกจากท่าน <laughs> ถ้าเพื่อกินท่านได้ก็เงียบแบบนี้ เอาละครับ รับมื้อนี้ก็ กินไม่หลายดอก เบิ่งบรรยากาศ นี่ครับ สาปลา นี่เสาทางหน้าครับ แซ่บอยู่ เดี๋ยวลาไปจากพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ นี่เป็นสา นี่เป็นถึงน้าครับ ถึงน้าสั่งไหม อันนี้ก็เป็นบ่อ ไอ้จอน้ำครับ นี่บ่อไว้สำหรับล้างไม้ล้างมืออาบน้ำครับนอนดินน้ำห้อน อันนี้ก็ถึงน้าครับถึงน้าหน่อยเก่าครับข้างล่างก็เป็นของน้ำ อันนี้เป็นคอไก่ครับ อันนี้เป็นเดินทงให้ทงน้าครับ เอาละครับ นี่ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ